สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนและก็พัฒนาคุณภาพการศึกษา
ประเภทผู้บริหารการศึกษาได้แก่ ดร.ปัญญาหาแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิจิตรค่ะ ลำดับถัดไปปฏิบัติงานด้านการศึกษา และ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการเทศชำนาญการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตรค่ะ ขออนุญาตประกาศลำดับถัดไปเลยศึกษาได้แก่ นายเกื้อศิรการศรีมิตรานนท์ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร คุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหารด้วยค่ะ ลำดับถัดไปดีเด่นได้แก่ นายโชคชัยเทพสุริยวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสระหลวงพิทยาคม เด่นได้แก่ นายธนพลฉ่ำเพียรผู้อำนวยการโรงเรียนวังเลิกวิทยาคม ลำดับถัดไปรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดพิจิตร ท่านยังได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหารด้วยนายกิติทัศน์อาจเชื้อผู้อำนวยการโรงเรียนวังกดวิทยาและท่านยังได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการ และอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่ที่นายท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวังกดวิทยาคมนะคะได้รับคือรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโครงการโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการกิตติทัศน์อาจเอื้อนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวังกดวิทยารางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนดีของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโค รงการโรงเรียนคุณธรรมสพทประจำปี ลำดับถัดไปรางวัลแก่ นายบุญยวียอดทองผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยา ลำดับถัดค่ะ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านการบริหารระดับดีได้แก่ นายทศพลขุนนาคผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเสาพิทยาคม ลำดับถัดไปรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเปกเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนได้แก่ นายพินโยขาวพรายผู้อำนวยการโรงเรียนตะพันหิน ลำดับถัดไปรางวัลคุณภาพ ห้า Office of the Basic Education Commission Quality Award ได้แก่ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตะพันหินนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเขาทรายทับพร้อวิทยาเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับมอบค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พลประถมรองผู้อำนวยการโรงเรียนตะพันหินค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จังหวัดพิจิตร สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นได้แก่ ลำดับถัดไปรางวัลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยได้แก่ นางสาวเนตรนภาพรปัญจวรรณรองผู้อำนวยการโรงเรียนบางมุนาภูมิวิทยาคม มัธยมศึกษาปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยได้แก่ นายบดินทร์สินตั้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิธรรมสูตรปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยได้แก่ นางนวพรเสริมสิริกาญจนารองผู้อำนวยการโรงเรียนตะพันหิน และความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดีเยี่ยมได้แก่ นายรัชพลครุฑหลวงรองผู้อำนวยการโรงเรียนสระหลวงค่ะ ลำดับถัดไปเป็นรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดรางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนเทคโนโลยีได้แก่ นางสิริวรรณเมืองเหลือ ครูโรงเรียนหัวดงรัชนูปถัมภ์ค่ะ รางวัลถัดไปรางวัลทรงคุณค่าสพฐสุขภาวะระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนได้แก่ นางพิรัญญาขาวปลายครูโรงเรียนตะพันหินค่ะ ลำดับและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนได้แก่ นางสาววราพรเคียงข้างครูโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปและการเรียนรู้ภาษาไทยด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนได้แก่ นางสาวมนัสนันอินตจักรครูโรงเรียนโพธิธรรม นางพัชริยาสุวรรณคีรีครูโรงเรียนตะพันหินค่ะ ลำดับถัดไปรางวัล Bronze Award การประกวดสิ่งประดิษฐ์ในเวทีนานาชาติ สองพันยี่สิบ ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาโครงการโรงเรียนคุณธรรมสาวกัญชริยาเดชาสตานันท์ครูโรงเรียนท่าเสาพิทยาคมค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครูและบุคลากรได้แก่ นางสาวชุตินันท์คงรัตนไพศาลครูโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาครูโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครูระดับดีได้แก่ นายขจรศักดิ์มั่นสอนครูโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารครู และบุคลากรศักดิ์แก้วทาครูโรงเรียนพิบูลธรรมเวชวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลผู้บริหารผู้สอน นายสมภพวัดพานครูโรงเรียนสระหลวงวิทยาคมค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลสุดยอดผลงานปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้แก่ นางวราพรสุรินทร์ครูโรงเรียนพิจิตรวิทยาคมค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลระดับยอดเยี่ยมการคารีครูโรงเรียนโพไซงามวิทยาคม ลำดับถัดไปรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการยูโรเค้กไทยแลนด์บีชวอลเลย์บอลค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาคาราเต้ระดับนานาชาติ Thailand Open Karate Do Competition ราพรเอี่ยมสะอาดครูโรงเรียนสากเหล็กวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลชนะเลิศประเภทกิจกรรมการแข่งขัน โรงเรียนบางกรดวิทยาค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลชนะเลิศประเภทกิจกรรมการแข่งขัน เอ็ม โอ อี Safety School Challenge ระดับมัธยมศึกษา ประเภทกิจกรรมก แข่งขัน เอ็ม โอ อี Safety School Challenge ระดับมัธยมศึกษาคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทเอื้อและคุณครูยังได้รับรางวัลโล่รางวัลนะคะประเภทครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีระบบ โอ บี อี ซี Content Center ค่ะประเภทครูได้แก่นางสาวกัลยากรมาผู้ชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทประจำปี สองพัน ลำดับถัดไปรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนค่ะ ลำดับถัดไปรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสปแก้วครูโรงเรียนดงเจริญพิทยาคม สี่ประเภทครูได้แก่นางสาวสมปองจันทขันธ์ครูโรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์ขอประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเภทครูได้แก่นางสาวสุริยาหย่ำวิไลโรงเรียนคุณธรรมสพทประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเภทครูได้แก่นางสาวสุกัญญาปาเปงครูโรงเรียนดงเสือเหลืองพิทยาคมค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเภทครูได้แก่นางอรวรรณจำปาแก้วครูโรงเรียนดงเสือเหลืองพิทยาคมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเภทครูและเป็นรางวัลสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะได้แก่นายวัชรพงษ์ม่วงไหมทองครูโรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์ค่ะ
หลายท่าน เสียงปรบมือเพื่อขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านรอง เรียนเชิญท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านครับได้ร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึก และก็อีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตจะได้ใช้โอกาส